ที่นี่ปากน้ำหลังสวนนะครับ มีงานปิ้งย่าง วันนี้ก็มีพี่น้องชาวพม่าเข้ามาเที่ยวด้วย <laughs> เออขอถ่ายวิดีโอสักหน่อย น้องสาวชาวพม่านะครับ
ไหนลูกขอสวยๆสามคน นับให้หนูด้วย
อ่าหนึ่งสองสาม นี่ ขอรูปสวยๆเป็นวิดีโอให้ลูกให้ลูกๆนะครับ โอ้ action จังเลย <laughs> น่ารักนะเนี่ยสาวหลังสวนสาวหลังสวนเออ
ไลฟ์สดเหรอ
ดูหนุ่มพม่าแต่งตัวในงานซะหน่อย โอ้โห ชอบเลยชอบเลย อ่า <laughs> หล่อนะเนี่ยเออหล่อนะโอเค เจสุบะ เจสุบะ นี่ลูกสาวมากับคุณแม่นะเนี่ยมอไหนแล้วลูกมอหนึ่งโอ้โตเป็นสาวแล้วนี่นะมากับคุณแม่ ดูสาวหลังสวนก่อนลูกสาวเนี่ยลูกสาวผมนะเนี่ย ดูสวยไหมล่ะ คนสวยหลังสวน นะครับบรรยากาศ วันนี้คนก็เยอะอยู่นะครับปิ้งย่างที่ ปากน้ำหลังสวนอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ก็ปีที่แล้วก็มี ก็ถ่ายมาให้ชมครั้งหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็อีกสองวันจะมีวอลเลย์บอลชายหาด แข่งขันกันที่บริเวณชายหาดที่นี่นะครับ
เอาตัวไหนตัวไหน
เกมป่าตุ๊กตานะครับ
เอาตัวไหนตัวใหญ่สี่สิบบาท
สาว แบบสาวน้อยตกน้ำเนี่ย
อ่าเลือกได้หมดเลยข้างบนอ่ะ หมุนน่ะหมุนก็เสร็จพ่อค้าสิอย่าให้มันหมุนแบบนั้น ตัวลูกมีแสบ
พม่าได้ตุ๊กตาไปแล้วนะครับ
เอาลูกเดียวเอาให้ได้จากตัวใหญ่แบบ
อ๋อยังยังเมื่อกี้ลองดูลองดู
โอ้ย
<laughs> ไม่ได้เว้ย
มันหมุน
เอาจริงแล้วไม่ได้นะ
เที่ยว
ลาน สนุกของเด็กๆนะครับ ก็มาเที่ยวกันนะครับที่ปากน้ำหลังสวน โอ้เจสุบะ วันนี้ก็พี่น้องชาวพม่าก็ก็มาแต่งชุดพม่ากันมาเยอะนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะมากลับมาจาก ไปทำบุญวัดมาหรือเปล่านะครับ เห็นเยอะเลย ที่นี่ปากน้ำหลังสวนนะครับ เออตาล่ะ ตา อ๋อตานะครับมาเจอเพื่อนเขานี่โอ้วันนี้ไปวัดมา
ไปวัดมา
ที่ไหน
วัดวัดวัดสวัส
อ๋อวัดสว่างอ๋อก็มีทำบุญที่วัด
ใช่ใช่ใช่
เออนั่นน่ะสิว่าเห็นแต่งชุดอย่างนี้มันกันมาเยอะ อ่าเพื่อนนะครับก็เป็น ชาวย่างกุ้งใช่ไหมฮะ
ทวาย
อ๋อ the way the way นะครับก็มากับครอบครัว มาเจอ กล้วยหอมกับกล้วยน้ำว้านะครับ action อยู่ที่หน้าร้านกุ้งเต้นน่ะ มารีวิว นะครับศิลปินกล้วยหอมกล้วยน้ำว้า มากับใครลูกนี่
มากับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
โอ้น่ารักเลยโอเค
สวัสดีค่ะ
ลูกกล้วยหอมกล้วยน้ำว้านี่มาเที่ยวงานด้วยนะครับ โชว์โชว์ อ่า ใจล่ะ ใจแดงเนาะ တမင်စာဘီလာအော်မစာတေဘူး ไอเต้นเขาบอกไอเต้นนี่พูดไม่ได้ ก้าบาก้าบา แม่ลูกคอแหละ จะมีโอ้โห ลาเดลาเดเนาะอ๋อ คนสวยคนสวยพม่า โอ้ นะครับน่ารักไหมครับเนี่ย ลูกสาวชาวพม่านะครับ มาเที่ยวงาน ที่นี่ปากน้ำหลังสวน <laughs> เออ เออ อ่ามินมินตะมีแงมินตะมีแงที่ล่ะ <laughs> ซาก็ล่ะ ฮะซาก็ล่ะ โอ้ อร่อยดีนะครับอร่อยดี พี่น้องชาวพม่าก็มาเที่ยวกัน กลับกันแล้วนะครับ <laughs> ตา โอเคนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
ดูก่อนดูก่อนนี่แจกดูก่อน